แหล่งมรดกโลกบ้านเชียงฮอดแล้วครับบ้านเชียง สถานที่ที่เพิ่น ขุดพ้อ ของเก่านะครับ อยู่บ้านเชียงนะครับนี่ครับ ผมสิพาเข้าไปชมเบิ่งทางใน สิ่งที่เพิ่นขุดพ้อ คลิปนี้ผมก็สิพาไปพี่น้องไป เที่ยวชม บ้านเชียงนะครับ บ้านเชียงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้าน มรดกโลกนะครับ เป็นบ้านที่ขุดพบ ของเก่าของแก่บ่เป็นไหไล่สิ่งของเก่าๆแต่โบราณนะครับ บ่ว่าจะเป็นโครงกระดูกมนุษย์จังซี่ ของสำคัญสำคัญ ของบ้านเชียง เป็นของเก่าของแก่นะครับ จนบ้านเชียงนี่ได้รับการแต่งตั้งจากทางยูเนสโกนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็น มรดกโลกนะครับบ้านเชียง แล้วก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัด คลองถมเพิ่นพร้อมนะครับมื้อนี้วันพุธ เพิ่นสิมีตลาดนัดคลองถม ตลาดใหญ่ครับผมเคยไปเก็บภาพบรรยากาศเทื่อนึงแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องครับไปชมอีกนะครับบ้านเชียงบ่ได้มาดนแล้ว อ่ะคอยติดตามมันครับ เอาก็สิไปยูเทิร์นรถซะก่อนแล้วสิกลับคืนไปเลี้ยวเข้าไปบ้านเชียงนะครับ ตอนนี้ครับมุ่งหน้าไปทางอุดรเพราะว่าบ้านเชียงนี่จะอยู่ทางขวามือนะครับ มาจากทางสกลนคร เดี๋ยวไปกลับรถก่อนครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศทางเข้าบ้านเชียงให้เบิ่ง ตอนนี้เราก็มาถึง ทางกลับรถแล้วนะครับเราก็สิยูเทิร์นกลับขึ้นไป เพื่อเลี้ยวเข้าบ้านเชียงนะครับ สิไปเก็บภาพบรรยากาศพิพิธภัณฑ์ แล้วก็สถานที่ที่เพิ่นขุดพ้อไหลาย ขุดพ้อของเก่า แต่สมัยโบราณนะครับ จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็น หม่องท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อบ้านเชียงเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ครับ หมู่บ้านใหญ่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี ตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึง ทางสิเลี้ยวเข้าบ้านเชียงแล้วนะครับ นี่ครับ บ้านเชียงนะครับ เอาเลี้ยวเข้าไปอีกประมาณจัก6-7 โลก็ฮอดแล้วครับบ้านเชียง เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศ หม่องที่เพิ่นขุดพ้อ ของเก่าแก่อยู่ ที่บ้านเชียงพร้อมนะครับสิไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งแล้วก็สิพาไปเก็บภาพบรรยากาศตลาด นัดคลองถมเพิ่นมื้อนี้มีตลาดนัดคลองถมนะครับ ทุกวันพุธ เพิ่นจะมีตลาดนัดคลองถมคนกันหลายครับ เดี๋ยวสิพาเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับ ทางเข้าบ้านเชียง เป็นหมู่บ้านมรดกโลกนะครับ เพราะว่าขุดพ้อของเก่า ว่าจะเป็นเครื่องเงิน เครื่องทองนะครับ ไหเงินไหทอง ซากกระดูกมนุษย์แต่สมัยโบราณ ครับจะมีซุ้มประตูโขงใหญ่ทางเขา นี่ครับทางไปบ้านเชียง ก็ติดตามเบิ่งนะครับผมสิพาไปชมพิพิธภัณฑ์แน่แล้วก็ สิพาไป ชมหม่องที่เพิ่นขุดพ้อ ซากของเก่าแต่โบราณนะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่บ้านเชียง บ้านเชียงนี่อยู่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ ได้รับการแต่งตั้งจาก องค์การยูเนสโกนะครับ ให้เป็น หมู่บ้านมรดกโลกนะครับมีของเก่าของแก่ ขุดพ้อตั้งแต่หลาย ปีหลายสมัยมาแล้วนะครับ ครับป้าย แหล่งมรดกโลกบ้านเชียง นี่ฮอดแล้วครับบ้านเชียง เดี๋ยวก็สิพาเข้าไปเบิ่งทางในนะครับเบิ่งหมู่บ้านเพิ่น เป็นหมู่บ้านที่กว้างแล้วก็หมู่บ้านที่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสถานที่เพิ่นขุดพ้อซากไหลายซากโครงมนุษย์นะครับแต่สมัยโบราณ แล้วก็ไปที่พิพิธภัณฑ์ เก็บของเก่าเพิ่นสร้างไว้ให้คนไปเที่ยวไปชมให้นักท่องเที่ยวไปชมนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วนะครับบ้านเชียง เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ผมก็สิพาเขาไปชมเบิ่ง วัดนี่แหละครับที่เพิ่น ขุดพ้อ สถานที่ที่เพิ่นขุดพบของเก่านี่ครับเพิ่นสร้างโดมคุ้มไว้นี่ครับ อยู่วัดนี่แหละครับ บ่รู้ว่าวัดหยังลืมซื้อลืมเบิ่งซื้อวัด เดี๋ยวต้องหาหม่องจอดรถแล้วเขาไปส้มเบิ่งนะครับ นี่คือวัดโพสีในนะครับ หม่องที่เพิ่น ขุดพ้อซาก ของเก่า มรดกโลกบ้านเชียงนะครับ อยู่ในนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง นี่ครับ อยู่ทางในนี่แหละ ชื่อวัดนี่ก็คือวัดโพสีในนะครับ สถานที่ที่เพิ่น ขุดพ้อ ของเก่านะครับอยู่บ้านเชียงนะครับนี่ครับผมสิพาเข้าไปชมเบิ่งทางใน สถานที่ที่เพิ่นขุดพบไหลาย โครงกระดูกมนุษย์โบราณนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในเลยครับ นี่ครับ พาเข้ามาชมเบิ่ง นี่ครับ นี่ครับก็มาถึงแล้วครับ สถานที่ขุดพบ นะครับที่มีเจ้าหน้าที่เป็นค่อยให้คำแนะนำอยู่นี่นะครับ ว่า สถานที่แห่งนี้มีอย่างแน่ที่เป็นขุดพ้อนะครับ นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับ ผู้ใดบ่เคยมา ก็มาเที่ยวมาชมได้นะครับ พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง อยู่ที่บ้านเชียงตำบลบ้านเชียงครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ นี่ครับ ซากที่เพิ่นขุดพ้อแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาไปซุมนี่มันแตกนะครับเพิ่น ก็เลยปล่อยไว้นี่ ที่เพิ่นไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ก็มีหลายครับ อีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ ตกค้างอยู่นี่นะครับ สิ่งที่เพิ่นขุดพ้อก็มีพวกเครื่องปั้นดินเผาไหลาย แล้วก็เป็นกำไล พวก เครื่องไอ้ลูกปัดลูกแก้ว เครื่องประดับนะครับ แล้วก็จะเป็นมีดเป็นขวาน สิ่งที่เพิ่นขุดพ้อ ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกให้ฟัง มันก็สิมีรูป แปะไว้อยู่ครับอยู่ทั้งข้างเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศ สถานที่เพิ่นขุดพ้อให้เบิ่งซะก่อนนะครับ นี่คือ สถานที่ขุดพบ ซากของเก่า พวกไหลายนะครับ ว่าจะเป็นลูกปัดลูกแก้วก้องแขน มีดผ้าเหล็กแหลม แล้วก็โครงกระดูกมนุษย์ นี่ครับเพิ่น สร้างโดม คุ้มไว้อยู่นี่นะครับ อยู่ที่วัด นี่นะครับ อยู่วัดนี่แหละครับ วัดโพธิ์ศรีหรืออหยังนี่แหละประมาณนี่แหละผมก็ลืมชื่อวัดละ นี่ครับนี่โครงกระดูกมนุษย์แต่สมัยโบราณ เพิ่น คล้ายๆกับว่าสิเป็นปราสาทเพิ่นมาฝังร่วมกันไว้นี่แล้วก็มีของเก่าของดีอย่างเพิ่นก็สิ มาฝังร่วมกันไว้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบิ่งผู้ใดบ่เคยมาก็อยากให้มาเที่ยวมาชมนะครับ อยู่ที่บ้านเชียงตำบลบ้านเชียง นี่ก็มีรูปภาพในเบิ่งอยู่ทั้งข้าง นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศ อยู่ที่สถานที่เพิ่นขุด พบ ของเก่าของแก่ตั้งแต่โบราณสมัยโบราณนะครับ นี่คือพิพิธภัณฑ์ บ้านเชียงนะครับตำบลบ้านเชียงอำเภอ หนองหานจังหวัดอุดรธานี นะครับสามารถมาเที่ยวได้ครับ ผู้ใดมา ผู้ใดบ่เคยมากับมาเที่ยวได้ครับ อยู่บ่ไกลครับ อยู่ใกล้ๆครับ บ้านหนองเม็กนี่แหละครับ มีทางแยกเข้ามามีป้ายบอกทางเรียบร้อยครับผู้ใดบ่เคยมา ถนนสายสกลนครอุดรธานีก็สิเห็นป้ายเลยครับทางเข้าบ้านเชียง มาชมแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม สถานที่ที่เพิ่นพิพิธภัณฑ์ที่เพิ่นเก็บ พวกไหลายพวกของเก่าที่เพิ่นขุดได้ที่ ยังเป็น ที่ยังบ่เสียหายนะครับที่ยังดีๆอยู่นะเพิ่นสิเอาเก็บไว้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์อยู่อีกแห่งหนึ่ง แต่ส่วนนี้เป็นส่วนที่ บ่สามารถเสียไปเก็บได้นะครับเพราะว่ามันแตกมันเพมันมุนซุมนี้เพิ่นก็เลยปล่อยไว้อยู่นี่ให้คนได้มาเบิ่งมาชมอยู่ สถานที่ที่เพิ่นขุด นี่ครับ แต่หลายปีหลายสมัยแล้วครับ เป็น60กว่าปีแล้วครับที่เพิ่นขุดพ้อ นะครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องท่านใดที่เห็นคลิปแล้วอยากมาเที่ยวมาชม พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง แล้วก็มาชมสถานที่ที่เพิ่นขุดพ้อซากของเก่า อยู่ที่วัดนี่นะครับวัดโพสีใน ออกจากนี้ไปกับประมาณโลนึงก็สิมีพิพิธภัณฑ์ที่เพิ่นเก็บของเก่า นี่ครับเพิ่นสิเก็บไว้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ซุ้มที่มันยังดีนะครับ เพิ่นก็สิเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ ก็สามารถไปเที่ยวไปชมได้ครับ นี่ครับสมมติเบิ่งภาพที่เพิ่น จำลองภาพจำลองที่สิ่งที่เพิ่นขุดพ้อขุดได้ นี่ครับมี เครื่องปั้นดินเผามี ช้อน มีปอกมี ลูกปัด มีกองแขนมีกำไลกองแขนขวาน นี่ครับโครงกระดูกมนุษย์ นี่ครับ สมัยนั้นก็ พระเจ้าอยู่หัวเฮาเพิ่นก็เสด็จมาสถานที่ ขุดพ้อซากของเก่านี่นะครับอยู่บ้านเชียงนี่ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง เอานี่ครับ มื้อนี้ครับก็มีโอกาสได้มานี่นะครับมา เก็บภาพอยู่สถานที่ ขุดพ้อของเก่าบ้านเชียงครับอยู่ที่วัดโพสีใน นี่ครับ น่าเบิ่งน่าชมครับผู้ใดบ่เคยมาก็เชิญชวนมาเที่ยวมาชมได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือที่พิพิธภัณฑ์ที่เพิ่นเก็บ พวกไอ้ไหลายพวกของเก่าแก่ที่เพิ่นขุดได้นะครับสิเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์อีกแห่งหนึ่ง ห่างจากนี้ไปประมาณ1 กิโลครับ ตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่ สถานที่เพิ่นขุดพ้อ อยู่ที่วัดโพสีในนะครับอยู่บ้านเชียง บ้านเชียงนี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่ได้รับ แต่งตั้งจากองค์การยูเนสโกนะครับเป็นหมู่บ้านมรดกโลก เพราะว่ามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกบ้านเชียงครับ มีของเก่าของแก่เอาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับสำหรับท่านใดที่ยังบ่เคยมาก็อยากให้มาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับเด้อ นี่คือบ้านเชียงครับตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ตอนนี้เขาก็เดินทางออกจากวัดโพสีในแล้วนะครับ สถานที่ที่มันขุดพ้อซาก ของเก่า แต่โบราณนะครับบ่ว่าจะเป็นไหลายพวกเครื่องปัดพวก กองแขนพวกตุ้มหู พวกแหวนนะครับหรือว่าจะเป็น เหล็กเป็น มีดเป็นขวาน แต่ว่าเงินทองบ่ค่อยมีแต่กี้มันว่า สิมีแต่พวก ของประดับแล้วก็เหล็ก ตอนนี้เขาก็สิมุ่งหน้าไปพุ่นละครับไปพิพิธภัณฑ์หม่องที่เพิ่นเก็บ สิ่งของที่เพิ่นขุดได้นะครับ ว่าจะเป็น เครื่องปั้นดินเผาไหลาย ลูกปัด กองแขนตุ้มหูอหย่างต่างๆอยู่พุ่นละครับ อยู่พิพิธภัณฑ์ จากนี้ไปกับประมาณ จากวัดโพธิ์ศรีในนี่กับไปหาพิพิธภัณฑ์กับประมาณ500 เมตร บ่ถึงกิโลนะครับ นี่คือบ้านเชียงครับบ้านเชียงเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ครับ เป็นตำบลบ้านเชียง แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ทางองค์การยูเนสโกนะครับได้แต่งตั้งให้เป็นมรดกโลก เป็นหมู่บ้านมรดกโลกเพราะว่ามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับเรื่อง ของเก่า ที่ขุดพ้อ ได้หลายปีหลายสมัยแล้วครับ นี่ครับเอามาจะถึงแล้วครับ ก็ต้องจอดรถ อยู่บริเวณนี้ น่าจะจอดรถอยู่บริเวณนี้ แต่ตอนนี้ครับไปเบิ่งก่อนครับ อาจจะไปจอดทั้งหน้า นี่ครับ มาถึงแล้ว นี่ก็เป็นบริเวณเขตพิพิธภัณฑ์ ของมรดกโลกบ้านเชียงเพิ่นนะครับสถานที่จอดรถตรงนี้ นะครับ เฮาก็นี่นะครับ เฮาก็มาถึงแล้วนะครับ เฮาก็จอดรถไว้ตรงนี้ เฮาก็สิย่างไปพุ้นล่ะครับ ย่างไปที่พิพิธภัณฑ์หม่องที่เพิ่นเก็บของเก่าที่เพิ่นสร้างพิพิธภัณฑ์ไว้ให้คนเข้าไปชมนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณของพิพิธภัณฑ์เพิ่นคือกันครับ นี่คือบ้านเชียงครับ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ หมู่บ้านที่เจริญนะครับ เป็นหมู่บ้านตำบล อยู่ที่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ผู้ใดบ่เคยมาก็อยากมาเที่ยวมาชมนะครับ บ้านเชียง มื้อนี้สิมีตลาดนัดคลองถมพร้อมนะครับ วันพุธ เพิ่นสิมีตลาดนัดคลองถมทุกวันพุธ เดี๋ยวผมสิพาไปเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง นี่ครับ นี่คืออยู่บริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ของบ้านเชียงนะครับ หม่องที่เพิ่นเก็บสิ่งของเก่าๆที่เพิ่นขุดได้นะครับ อยู่พิพิธภัณฑ์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่แถวหน้าพิพิธภัณฑ์นี่ก็จะมีร้านค้าขายอุปกรณ์ พวกคล้ายๆกับไหลายนะครับ นี่ครับ สวยๆงามๆนี่ครับ ร้านค้าอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ บ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ชุดผ้าแพร ผ้าหมี่นะครับ ทางนี้ก็ได้ มีหลายอย่างเนาะแม่ค้า
จ้า
เครื่องประดับแล้วก็ของฝาก เป็นนี่ครับ เป็นเสื้อผ้า หรือว่าจะเป็นผ้าสโลงผ้าถุง นี่มีหลายครับ ร้านเพิ่นอยู่ตรงหน้าที่พิพิธภัณฑ์นี่แหละครับ หน้าพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง ผู้ใดมาเที่ยวก็สามารถมาซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกได้นะครับ นี่ครับ เป็นกระเป๋า เป็นซิ่นมี ผ้าถุงมี ลายมี นี่ครับ สวยงามครับ สิมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่ตลอดนะครับ บ้านเชียง นี่ครับ มีร้านค้าอยู่ทางหน้าพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ก็อยู่ทางนี้แหละครับ อยู่ทางในนี่ นี่ครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของบ้านเชียงไว้จำหน่าย บ่ว่าจะเป็นไหน้อยไหใหญ่มีเบิดนะครับ อ่ะ นี่ครับ ตอนนี้เฮาเดินทางมาถึงแล้วครับ นี่คือบริเวณพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับ ทางในนี่ เฮาก็ต้องไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่เพิ่นซื้อตั๋ว เพื่อเข้าไปชมเบิ่งนะครับ เก็บภาพบรรยากาศ นี่คือบ้านเชียง ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี องค์การยูเนสโกนะครับ เพิ่นได้แต่งตั้งให้เป็นมรดกโลกนะครับ นี่คือบ้านเชียง เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่และก็เจริญครับ หาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง อยู่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปชมเบิ่งพิพิธภัณฑ์ทางในพุ้นล่ะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจาก พิพิธภัณฑ์แล้วนะครับเราก็ไปชมพิพิธภัณฑ์ทางใน เราก็ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ ที่เพิ่นเก็บของเก่านะครับ พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง เพราะว่าทางในเนี่ยเพิ่นบ่ให้ถ่ายวิดีโอครับก็เลยบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศทางใน ก็เลยได้มาเก็บภาพบรรยากาศทางนอกนะครับ นี่คือบ้านเชียง ครับเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับ เป็นตำบล ขึ้นอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเป็นหมู่บ้านมรดกโลกนะครับ นี่ครับ เขาก็สิเดินทางไปพุ่นละครับไปหารถแล้วเขาก็สิไปตลาด มื้อนี้มีตลาดคลองถมนะครับวันพุธ เขาก็สิไปเก็บภาพบรรยากาศตลาดนะครับอ่ะ ไปกันเลยครับ